เคยรู้สึกไหมครับ ว่าในห้องพักโรงแรมที่เรานอนอยู่คนเดียว จริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีครับ คุณฟ้า เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะพี่หน่วง เราเจอกันครั้งแรกค่ะ
คุณฟ้า เรื่องมันเป็นยังไง เริ่มได้เลยครับ
ค่ะพี่หน่วง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เมื่อครั้งที่ฟ้าไปทำงานต่างจังหวัดอะค่ะ ไปคนเดียว พอตกค่ำหนูก็เลยเปิดโรงแรมเพื่อที่จะนอนในคืนนั้น เป็นโรงแรมเก่าหน่อยแต่ดูคลาสสิกดีค่ะ ทุกอย่างก็ปกติดีนะคะ จนกระทั่งตอนตีสามมีคนมาเคาะประตูห้องค่ะพี่ก๊อกก๊อกก๊อกหนูเลยตะโกนถามไปว่าใครคะ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงเคาะกลับมาอีกก๊อกก๊อกถี่ขึ้น ถี่ขึ้น แล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆ โป้ง โป้ง โป้ง